ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์รถขุดเมืองบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ จะกลับบ้านครับแล้วก็แวะมาหาพี่เหลาครับ พี่เหลาอยู่ไหมพี่เหลา โอ้อยู่ข้างหลังนะครับฉาบปูนครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ฉาบปูนบ่ โอ้ โหเสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนี่นะ โอ้แน่นอนแฮะ เอาแค่นี้พอแล้วเนาะวันนี้เนาะ
อืม
เนาะ
ยิบยิบขึ้นมา อ่ะอันนี้เป็นอะไร
จะ แวะมาเอาลูกหมาไปบ้านครับก็เลย มาดูพี่เหลาหน่อย แล้วก็ว่าถ้าว่าจะเตลิดไปดู ไปเยี่ยมเสียเพชรหน่อย
ฮะ
ว่าจะไปเยี่ยมเสียเพชรหน่อย
อืม
FC ก็ถามว่า อาการเสียเพชรเป็นยังไงนะเราก็ไม่รู้ไงเราต้องไปดูที่โรงพยาบาลก่อนไง
อืม
โอ้ ไอ้จะไล่ฉาบข้างหลังก่อนบ่
ครับ
ฉาบไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
โอ้สีมือครับดูครับ ดูครับการปั่นการลงฟองน้ำนี่เนี่ยใครไม่เป็นนี้ก็คือแบบไม่เป็นจริงๆนะครับ ดูแบบนี้เนียนกริบเลยครับ มันไม่ใช่ว่าลงฟองน้ำอย่างเดียวนะครับการกวาดเม็ดทรายออกนี่ก็เหมือนกันนะครับสำคัญ กวาดไม่เป็นเนี่ยเป็นรอยเลยนะ ดูครับ ใช้เกียงไม้โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ เซตินไปไหนเนี่ยพี่เรา
น่า อยู่
ไปหาพี่ชูป่ะ
ใช่อยู่แถวนั้นแถวเมืองครับ ว่าที่อยู่
แผงหนึ่งใช้กี่ลูกเลย แผงนี้ใช้กี่ลูก
อันนี้ หมดไปประมาณลูกครึ่ง ลูกหนึ่งลูกกับอีกครึ่ง
มันเป็นไอ้ปูนสำเร็จบ่
ผสม
สมทรายนะ
ใช่
เราต้องร่อนทรายอีกใช่ไหม
นี่อันนี้พี่ไม่ต้อง
นี่
ยืนใส่หยาบเลย
อ๋อ
<laughs> อุยเสียเวลา แต่ว่ามันเลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ค่อยเนียนเนอะนี่ สวยแล้ว เอาในพี่โฮยเหรอ พี่โฮยมาตอนเย็นวะ
เขาแผนกรดน้ำต้นไม้
อ๋อแผนกรดน้ำต้นไม้เหรออืม
ยังไม่มายังไม่ถึงเวลาเขายังไม่มาครับ
อืม นี่ครับทำได้ทุกอย่างครับ เวลา ทำงานอยู่ใกล้ๆก็ ผมก็จะมาบ่อยครับอยู่ถ้าบางทีอยู่ไกลเราก็ไม่ได้มา นานๆก็จะเจอกันทีครับ วันนี้พี่เราว่าเอาแค่นี้นะครับพอแล้วพรุ่งนี้ก็ชาร์จต่อ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว เกือบเสร็จหมดแล้วตัวนี่ เหลือกอข้างในอีกใส่ประตูใช่ไหม
เหลือแผงอ่ะ
นั่นก็ เข้ามานอนได้แล้วเนาะ ต่อไฟเข้ามาใช่ไหม
ใช่
โอ้ลูกหมาอีกตัวหนึ่งหายไปไหนเนาะไอ้นั่นอะ ไอ้ตัวที่แกจะให้ผมอะ
มันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ อยู่ตรงที่ตานั่ง ตรงกระท่อมตาน่ะ มันอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับผม